สวัสดียามมื้อเช้าครับผม
더는 참을 수 없 을 것 같 아.
อ้ายเซียง Official
매번 거짓말로 흔들어 난 나를
ครับสำหรับเช้านี้ก็เป็นเช้าวันที่ 18 พฤศจิกายน
모 든 게 다 상처 로
2564 นะครับ
이미 어긋나버린 너와
อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าครับ
하루하루
เขาก็รอการเก็บเกี่ยว
식어버린
คาดว่าสิได้เกี่ยวมื้อวันที่ 19 นะครับ หน้าแปลงนี้นะครับ
없어. 돌이킬 수도 없어. 지쳐가나 봐 내가.
ครับถัดจากป่าเขามากะมาเบิงสวนเนาะครับจักหน่อย
Bye. There's no reason why, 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 reason why 놓아줄게 널 이제는 leave me by. But you
นี่ครับปลูกผักชีนะครับเนาะ ปลูกผักชี ผักชีหอม ปลูกหอม ต้นหอม ปลูกผักชีลาวนะครับกำลังตอนนี้กำลังที่ เป็น เบี้ยขึ้นมานะครับหรือว่ากำลังเกิดขึ้นมา ในขอบแปลงเขาก็มีพวกผัก ผักกาดนะครับ ผักกาดเอาไว้ถ้ากินกับป่นกับแก้วในขอบแปลงนี่นะครับขอบแปลงนี่ก็จะมีผักกาดนะครับเอาไว้กิน ใกล้ที่ได้กินแล้วกับป่นกับแก้วแล้ว เดี๋ยวก็เพาะบักเขือเทศเพาะผักอีตูไว้นะครับ ผักอีตูโหระพา เพาะไว้ถ้าปลูก ตัวนี้จะเป็นเบี้ยผักอีตู พริกนะครับ
Bye bye, leave me by. There's no reason why, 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 reason why 놓아줄게 널 이제는 leave me by. But you still in my, my, mind, in my mind.
ครับสำหรับหมองนี้ก็สิเป็นหมองนั่งเล่นพักผ่อน นั่งเล่นชมสวนผักนะครับเนาะ หมองนี้ชมบ่อ เลี้ยงปลามินิเฮา กำลังสิขุด ปล่อยน้ำลงเทีนึงให้น้ำมันอยู่โตกันเนาะครับเนาะ นี่ก็สิเป็นผักอีเลือด ปลูกไว้น้ำ สวน ผักอีเลือดก็งามอยู่ สวนทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์มครับ เฮ็ดไว้พอได้อยากได้กิน เอามาอัปเดตให้เบิ่งนิดนึงนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง YouTube ของอ้ายเซียง Official นะครับเนาะ สำหรับตอนนี้ก็ ให้เบิ่งอัปเดตกันส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับเนาะสวัสดีครับ